นี้คงจะไม่มีประวัติอะไรให้มากมายนะครับ เพราะว่าพูดประวัติไปแล้วบางทีก็แบบผิดผิดถูกถูกมั่วมั่วซั่วซั่วบางทีเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเนื้อหาเลยดีกว่า เพราะว่าผมว่าประวัติบางสิ่งบางอย่าง ผมอาจจะไม่แม่นยำนัก เพราะฉะนั้นให้คนที่เขา แม่นยำประวัติ เขาทำดีกว่า แต่ว่าโดยประวัติโดยสังเขปอะไรเงี้ยเราแต่พอจะเล่าได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ ศึกษาแบบประวัติอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ อ่ะ วันนี้นำชมพระกิ่งอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระกิ่งปวเรศแล้วล่ะ วันนี้เข้าในเรื่องของพระกริ่งปวเรศนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น นิดหน่อย พระกริ่งปวเรศเนี่ยเป็นพระกิ่งที่ จะเรียกว่าไงล่ะ จริง ๆ แล้วพระกริ่งปวเรศเนี่ยเป็นพระกิ่งที่ เป็นพระกิ่งโบราณนั่นแหละ เป็นพระกิ่งที่ ถ้าจะเทียบไปแล้วจริง ๆ การเล่นหาหรือการสะสม